ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
คลิปนี้เรามาใช้การพากย์เสียงเอานะครับกับการตั้งกล้อง GoPro ไว้นะครับ เรามาดูการถอยเข้าโกดังนะเพื่อนๆลองมองตรงนี้นะเป็นประตูโกดังแคบๆนะไม่สามารถเปิดประตูได้แล้วนะครับ ส่วน การเข้ามาจอดของเราเนี่ยเขาให้เดินหน้าเข้ามาจอดนะครับ แล้วก็ขยับให้ เจ้า36ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะให้ ถอย ก็คือแทงซ้ายเข้านะครับ จริงๆผมก็ยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่าเราจะเอา เข้าไปประมาณไหนนะตอนแรกนะครับ ก็ใช้เวลาโยกอยู่ค่อนข้างนานนะครับ แต่จริงๆหน้างานตรงนี้นะถ้าจะเป็นการถอยมาจากอีกฝั่งซ้ายของจอนี้มันจะดีกว่าแต่ อย่าลืมว่า ก่อนถึงโกดังนะครับ มันจะเป็นคลังแฟลตนะ ก่อนถึงโกดังจะเป็นคลังแฟลตนะทีนี้เราอยู่ที่บางน้ำปิ้งนะครับ บางปิ้งนะครับ บางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครเนาะเป็นคลังแฟลตเป็นคลังเล็กๆนะครับ เมื่อคืนเราก็จอดตรงนู้นแล้วเขาก็ปลุกให้เราขยับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตรงที่ผมตั้งกล้องนี้ก็คือป้อมรปภเลยนะครับ เป็นตั้งกล้องไว้ที่ ป้อมรปภโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เป็นงานที่ยากที่สุดกับเจ้า FGR คันนี้แล้วนะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าแค่ ให้ถอยซ้ายเข้าไปเฉยๆนะครับ พอเราเข้าไป ได้แกถึงจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาแบบ จัดทรงท่าไหนนะเพื่อ ความสะดวกของการลงของนะครับ วันนี้เราเอาตู้เครื่องจักรมานะครับ จากท่าเรือคลองเตย มากัน2คันนะครับ มากัน2คันเจ้าปอนก็ เดินหน้าขยับไปตรงโน้นนะครับ ตอนแรกเขา ผมออกปากนิดนึงว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะพับเข้าได้นะครับ เพราะประตูมันแคบนะลูกค้าบอกว่าเอ๊ะมันเคยมีรถ เข้าได้นะครับ เราฟังแค่นั้นนะคือถ้ามีรถเคยเข้าได้ ก็แปลว่ามันเข้าได้นะครับ แต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็โยกกันจน เหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะเข้าได้นะ ของเราก็จะเป็น6ล้อ FTR 240นะมันก็จะค่อนข้างช่วงสั้นกว่าพับง่ายคืนง่ายกว่าตามที่ ได้หลายคนเข้าใจนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นเครื่องจักรตู้หนักๆจุกๆเต็ม กราฟเลยนะครับ ทางผู้จัดการโกดังก็จะพยายามบอกอยู่ตลอดเวลานะครับให้เอาอย่างนี้อย่างนี้นะหัวอยู่อย่างนี้ หางอยู่อย่างนี้นะคือ ด้านซ้ายของท่านผู้ชมนะครับมันจะเป็นออฟฟิศมันจะไม่สามารถลงของได้มันต้องไปด้านขวาของท่านผู้ชมของหน้าจอนะครับ ตูดมันต้องไปด้านขวานะครับแล้วก็ให้มันอยู่ในตามแนวของโกดังนะครับในตอนแรกเรายังไม่เข้าใจเนาะ เราก็คิดจะว่าให้แต่มันถอยเข้าไปได้ก่อน นะครับแต่ว่าพอเราเข้าไปแล้วแกก็จะมาอธิบายให้ฟังเราก็ต้องโอ้โหใช้เวลาโยกนับไม่ถ้วนนะครับ จังหวะที่เข้าไปได้แล้วนะครับทางลูกค้าก็พยายามบอกให้เรา จอดตามแนวยาวแบบ คู่ขนานกับ โกดังนะครับเพื่อที่จะทำการลงของให้มันง่ายๆนะครับ โอ้ก็ใช้เวลา ลงมาดูโยกแล้วก็โยกอีกนะครับ80ตลบโอ้โหนับไม่ถ้วนนะเพื่อนๆลองนับที่มันกี่โยกนี่ลงไปดูเขาก็จะบอกว่านี่เอาท่านี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันถึงจะลงได้นะครับด้วยความที่เราไม่เข้าใจในตอนแรกคือนึกว่าให้เอาเข้าไปที่ประตูโกดังเฉยแล้วประตูโกดังค่อนข้างแคบ พอสุดท้ายเราเข้าใจแล้วอ๋อ ต้องถอยแบบนี้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ต้องเริ่มโยกใหม่อีกรอบนึงฮะ นี่จะเป็นทางเข้ามาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็นี่ประตูเล็กๆเองนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ เมื่อคืนเราก็นอนตรงนี้เจ้าบอลไปอยู่โน่นเขาบอกว่า มันมีตู้เบากับตู้หนักผมก็เลยบอกให้เจ้าปอนเลือกเอาตู้หนักเจ้าปอนมาก่อนนะเขาบอกว่าเดี๋ยวลงตู้เบาก่อน เท่ากับ เขาลงเราก่อนนะครับ ก็ถอยเข้าโอ้ พื้นที่ตรงนี้ เอาจริง ยากอยู่นะครับ แคบอยู่นะ ประตูแบบนี้ถอยเฉียงมันจะลำบากถ้าถอยตรงแล้วก็ ถอยเข้าไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะถอยเข้าไปข้างในครับ แคบอยู่ ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายด้วยนะครับค่อยวางกล้องไว้ แคบอยู่นะ เสร็จแล้วนะครับ ออกก็ต้องตีวงออกสักนิดนึง ถอยเยอะไม่ได้เฮ้ย ออกได้ไหมนะ เข้าได้ก็ต้องออกได้ เขาว่าสันเด โอ้โห ตัวนี้จะเป็นคลังแฟดนะครับ มันก็เลยแคบๆหน่อยเมื่อคืนเราไม่รู้เรื่องเราก็มาจอดนอนคลังแฟดเขาเนี่ย
ก่อนการเดินทาง กรุณารูดใบขับขี่ด้วยค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบ คลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกว่าชอบกันแล้วกันนะครับเผื่อจะได้มีกำลังใจทำแบบคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> บางปิ้งสมุทรสาครนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบาง มันรูดจะไม่ได้หรอ บางปิ้งนะครับ จังหวัดสมุทรสาครถนนเศรษฐกิจข้างหน้าก็จะเป็นถนนเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุทรสาครนะครับ ตาม location ผมเห็นมันเขียนว่าบางปิ้งนะผมไม่แน่ใจผิดถูกต้องกราบขออภัยด้วยแล้วเข้ามาในซอย มานิดหน่อยนะครับ ก็ถึงโกดังเลยนะครับ ที่เราเห็นเขาลงเป็นเครื่องจักรนะครับ เป็นเครื่องจักรนะฮะ เหมือนว่าสถานที่เขารับลงของเครื่องจักรพวกนี้ให้นะครับ แล้วก็ถ่ายใส่รถไปส่งประมาณนั้นนะมั้งเพราะว่าเป็นเหมือนแค่สถานที่ลงเฉยๆนะ <coughs> อาจจะนำมาขายเลยยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ลูกค้านะตอนนี้ข้างหน้าเราก็เป็นถนน เศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวเราจะออกจากถนนเศรษฐกิจเราก็ อันม้วนหัว ไปทางพระราม2แล้วก็ไปขึ้นทางด่วนฟรีนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดราชการก็เป็นทางด่วนฟรีนะครับ ก็นู่นแหละไปลงลาดกระบังนะครับ ตู้ใบนี้เป็นตู้เอเย่นเมิร์กบางกอกมารีนนะครับ หรือเขาเรียกกันสั้นๆว่า MSK นะครับ คืนตู้ที่ลาดกระบังวินวินเด้อ ข้างหน้าก็เป็นถนนเศรษฐกิจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยให้เจอกันคลิปหน้าสุริยาพทุกสวัสดีครับ สวัสดี เทศกาลจะดนตาด้วยนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์นะสุรินทร์จะดนตา ไปแล้ว บ๊ายบาย
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
บักคนทั่วทั้งอายมันเอาเหล้ายามาเป็นไงมันบอกกับไผใจแน่แต่ไปเลาะหาแดงเอาบักคนทั่วทั้งอายผู้ใดที่ตาบอกพวกมาเอาก็เป็นขี้ข้าเขาเราเซ็นเขาไว้บ่ทันใจ